โรงเรียนวัดท่ามะขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สิบหกทับสาม หมู่ เจ็ด ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานภายใต้การดูแลของนายอัมพลช้างพินิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาลัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่ามะขาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นโรงเรียนคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม รู้จักการออม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ รู้จักการออม พร้อมพัฒนา รักษาเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ ธนาคารโรงเรียน อัตลักษณ์ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่การออม สีประจำโรงเรียน เหลือง ดำ คติพจน์ ปัญญา โลกัสมิง ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปรัชญา คุณธรรมนำความรู้ ภูมิใจในเอกลักษณ์ รู้จักประหยัดและการออม จำนวนนักเรียน ระดับชั้นประถมวัย สามสิบสาม คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการจัดการคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็กระดับการศึกษาปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกาย แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ เด็กได้รับการฝึกประสบการณ์ที่หลากหลาย และลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ผ่านการจัดกิจกรรมประจำวัน หก กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมศิลปะ สร้างสรรค์ และการเล่นตามมุม กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษาช่วยพัฒนาสติปัญญา กิจกรรมเสริมประสบการณ์ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ ส่งเสริมให้เด็กรู้จักตนเอง จัดการอารมณ์ตนเอง ได้ผ่านการเล่น และการเรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และเข้าร่วมการแข่งขัน นำเสนอผลงานของตนเอง เพื่อให้เด็กมีความมั่นใจในตนเอง กล้าพูด กล้าแสดงออก ยอมรับและพอใจในผลงานของตนเองและผู้อื่น มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มุ่งเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ช่วยเหลือตนเองและเพื่อน จากการจัดการกิจวัตรประจำวัน ปลูกฝังให้เด็กทุกคนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้กฎระเบียบที่ตกลงร่วมกัน เช่น เวรประจำวัน เก็บกวาดขยะบริเวณอาคารโรงเรียน การปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียน การแต่งกายประจำวัน การปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐานและการแสวงหาความรู้ได้ มุ่งเน้นกิจกรรมส่งเสริม ประสิทธิภาพการจัดประสบการณ์วิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ทำให้เด็กได้ฝึกประสบการณ์ ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ รู้จักการสังเกต การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมประสบการณ์ชีวิต และโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ปลูกฝังนิสัยใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณอยู่ในระดับดีเลิศ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะผู้เรียน เช่น โครงการรักการอ่าน เด็กดีรักการอ่านกับพิซซ่า โครงการสอนเสริม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นและแก้ปัญหา อยู่ในระดับดีเลิศ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะผู้เรียน เช่น กิจกรรมเรียนรู้จากโครงงาน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันสำคัญทางวิชาการ อาทิเช่น กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ เป็นต้น ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม อยู่ในระดับดีเลิศ ผู้เรียนเกิดทักษะและสร้างนวัตกรรม ผลิตผลงาน ชิ้นงาน จากการเรียนรู้ผ่านโครงการ กิจกรรมชุมนุม การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร อยู่ในระดับดีเลิศ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีจำนวนคอมพิวเตอร์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่เพียงพอต่อการใช้งาน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับดี ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป สูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ของนักเรียนทั้งหมด ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที อยู่ในระดับดีมาก การทดสอบระดับชาติ โอ เน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพอยู่ในระดับดีเลิศ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะผู้เรียน เช่น โครงการสถานศึกษาพอเพียง การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า การปั้นดินไทยสร้างสรรค์ พัฒนาชิ้นงานเป็นกิฟต์ช็อป คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดอยู่ในระดับดีเลิศ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เป็นต้น สอง ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทยอยู่ในระดับดีเลิศ ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมทางประเพณี วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองได้อย่างเหมาะสม สร้างผลงานและนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยความภาคภูมิใจ สาม มีการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย อยู่ในระดับดีเลิศ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาที่หลากหลาย ให้สามารถปรับตัวได้ทันตามยุคตามสมัย และเทคโนโลยีที่มีความเปลี่ยนแปลงไป อยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลายได้อย่างมีคุณภาพ ตรงตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา กิจกรรมจิตสาธารณะ กิจกรรมอบรมท้ายสัปดาห์ เป็นต้น สี่ ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกาย จิตใจ อยู่ในระดับดีเลิศ ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายตามเกณฑ์ที่กำหนด มีสุขภาพจิตที่ดี ตามแบบวัดดัชนีความสุขของคนไทย ได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี และฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่เหมาะสมตามวัย ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาสุขภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมแข่งขันกีฬา กิจกรรมนันทนาการ เป็นต้น มาตรฐานที่สอง คุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดท่ามะขาม มีการกำหนดค่าเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ เป็นเชิงปริมาณและคุณภาพอย่างชัดเจน ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้กำหนดค่าเป้าหมายในเชิงคุณภาพ มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำทางวิชาการ สามารถครองตน ครองคน และครองงานได้เป็นอย่างดี เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ได้ดำเนินการวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรค โอกาส และปัจจัยที่เอื้อ หรือ SWOT Analysis มาเป็นข้อมูล มาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนงานและการดำเนินงาน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แบ่งกลุ่มบริหารงานเป็น สี่ กลุ่มได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป มีคำสั่งมอบหมายงานกำหนดบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบชัดเจน มีปฏิทินปฏิบัติงานมาใช้ในการพัฒนากระบวนการบริหารอย่างเป็นระบบสอดคล้องกับระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนรู้ และตรวจเยี่ยมชั้นเรียนภาคเรียนละสองครั้ง มีรูปแบบการนิเทศภายใน กำกับติดตามโดยใช้หลักการและกระบวนการ พี แอล ซี มีการวัดและประเมินผล สรุปและรายงานผล มีการสะท้อนผลและการวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ มีการใช้สื่ออุปกรณ์ การจัดระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางการศึกษา มีโทรทัศน์ ลำโพงช่วยสอน สัญญาณ ไวไฟ ครบถ้วนทุกอาคารเรียน อาคารประกอบ ครอบคลุมทุกพื้นที่ พร้อมให้บริการสนับสนุนการบริหารและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตลอดเวลา มีห้องปฏิบัติการต่างๆ อาทิ ห้องสมุด ไอ ซี ที ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่มีความปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โดยมีพื้นที่ดูแลรับผิดชอบ สภาพบริบทของโรงเรียนให้ร่มรื่น สะอาด สะดวก ปลอดภัย เหมาะสม มีกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีอาคารเรียน อาคารประกอบที่เพียงพอ สภาพที่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย มีการบำรุงรักษาและใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า การปรับปรุงพื้นห้องเรียน ฝ้าผนัง ระบบไฟฟ้าให้มีแสงสว่างเพียงพอ มีครุภัณฑ์ที่พร้อมใช้งานในการจัดการเรียนการสอน มีห้องน้ำที่สะอาดตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และมาตรการป้องกันความเสี่ยง โรคระบาด และอุบัติภัยต่างๆ รวมถึงภัยพิบัติ เช่น มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ป้ายสัญญาณเตือน มีห้องพยาบาล และมียาเวชภัณฑ์ในการบริการนักเรียนเป็นต้น มีระบบคัดกรองและระบบช่วยเหลือนักเรียน เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมติดตามพฤติกรรมเสี่ยง กิจกรรมรับน้องกลับมาเรียน กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ให้สภานักเรียน คอยดูแลและสอดส่อง รายงานพฤติกรรมความเสี่ยง มีมาตรการและแผนการรักษาพยาบาลและการส่งต่อ มีการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาผู้เรียน เช่น ทำเนียบคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกาศคณะดูแลความสงบและความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง มีการสร้างกลุ่มสนทนาทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น กลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ เพื่อติดต่อประสานงานได้อย่างรวดเร็ว มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษามีหลักสูตรที่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาทุกปีการศึกษา ครูจัดทำโครงสร้างรายวิชา กำหนดการสอน สื่อการสอน เครื่องมือวัดและประเมินผลตามสภาพจริง และสะท้อนผลการเรียนให้ผู้เรียนเพื่อเกิดการพัฒนาตนเอง ครูมีการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้ผู้เรียนเกิดการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ สร้างองค์ความรู้ได้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิด กระบวนการแก้ปัญหา สามารถใช้สื่อเทคโนโลยี เรียนรู้และสืบค้นข้อมูล สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนวัดท่ามะขาม ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สอง อยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมวัย รอบการประเมิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรอบการประเมิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รางวัลที่ภาคภูมิใจด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่ ได้แก่ การแข่งขันแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า ชนะเลิศ สอง ปีซ้อน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง การแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทเด็กพิเศษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันการเล่านิทานคุณธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันวาดภาพการ์ตูนด้วยโปรแกรมเพนท์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลเหรียญทอง อาทิ การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก การแข่งขันลูกเสือสำรอง โยนบอลทรงตัวและผูกเงื่อนเชือก การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ เขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น กิจกรรมการปั้นประติมากรรม ระดับชั้นประถมวัย รางวัลและความภาคภูมิใจระดับครูผู้สอน ครูผู้สอนทุกท่านมีการพัฒนาตนเอง จนมีรางวัลรับรองและเป็นที่ประจักษ์ เช่น รางวัลครูดีเด่น ในแต่ละปีการศึกษา ในวันครู สิบหก มกราคม โรงเรียนวัดท่ามะขาม มีตัวแทนครูเข้ารับรางวัลดีเด่นเป็นประจำทุกปี จากประสิทธิภาพและผลสำเร็จในการบริหารจัดการศึกษา พัฒนาโรงเรียน บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล วิชาการมีคุณภาพและได้มาตรฐาน สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน บุคลากรโรงเรียนวัดท่ามะขาม ยังคงก้าวต่อไป ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น รักในวิชาชีพ อันจะเป็นขุมพลังในการขับเคลื่อนพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันทรงคุณค่าของการศึกษาคือ เด็กต้องเก่ง ดี และมีความสุข